ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพา มาชม พระ ของหลวงพ่อนพนะครับ แจกกฐินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กฐินที่ถ้ำนะครับ กฐินที่ถ้ำแจกแบบนี้นะครับ เป็นสมเด็จ ข้างรัศมีแล้วกันครับ เป็นเหมือนคะแนนนะครับเนี่ย เหมือนสมเด็จคะแนนนะครับ องค์จะเล็กหน่อย นะครับ จะเป็นเนื้อออกสีแดงนะครับ ออกแดงๆหน่อย ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะไม่มียันนะครับ หลังก็เป็นปกติ นะครับ ใครที่ไปร่วมงานกฐินปี ปีนี้ก็จะได้นะครับนี่ นี่จะเป็นสมเด็จแบบนี้นะครับ ถ้าได้มีผมยินดีรับเช่านะครับ ส่งมาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ ส่งได้นะครับ สวยงามครับ พระหลวงพ่อทุกรุ่นผม รับเช่านะครับ ท่านใดมีส่งมาได้นะครับ เดี๋ยวขยายให้ดู ชัดไหมเอ่ย นะครับ เป็นสมเด็จ เอกลักษณ์ก็จะเป็นการแกะบล็อกแบบ ถ้ำนะครับ นี่ครับ สมเด็จสามชั้น ก็ด้านข้างจะเป็นรัศมี สวยงามครับ ถ้าได้มีก็ทักหาผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ